สวัสดีค่ะ พบกับ Milksaki Game นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Thapster นะคะ อันนี้เป็น EP แรกเนาะ เอ้ย EP 2แล้ว EP 2แล้ว ลืม เดี๋ยว เม้นมาใต้คลิปนี้นะคะ ว่าจะให้แคสเกมอะไรในโทรศัพท์นะคะ ไม่เอาเกมยากๆนะ เกมยากๆเดี๋ยวเราเล่นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าแบบมีไฟล์ใหญ่เราเล่นไม่ได้นะ อย่างเช่น ที่มันใช้เป็นแบบเหมือนหน้าจอเป็นจอยอะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่เครื่องมันแหลกนะคะ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ชอบคุยกันเป็นเรื่องปกตินะคะ Goodbye.